ถ้าแฟนบอลลิเวอร์พูลคนไหนไม่ชอบอลิสันเนี่ยผมอยากให้มันเกิดช้ากว่านี้ประมาณสักยี่สิบปีมึงจะได้ไปดูหลังจากบูธก็เปล่ามา ยาวมาจนถึงอลิสันเนี่ยว่าลิเวอร์พูลมีโกเฮี้ยกี่คนโกที่ดีแล้วเฮี้ยได้เนี่ยมันเป็นยังไงโกที่ไม่มีความสม่ำเสมอเป็นยังไงโกอย่างเดวิดเจมส์ที่เทพโคตรๆเซฟมาจากหมดแต่แม่งจับแล้วมือเลอะเนยลื่นบอลง่ายๆออกมา cross ลิเวอร์พูลเป็นเฮี้ยอะไรไม่รู้โกไม่มีปัญหากับ cross ทุกคนจนเขาล้อกันแล้วอะไอ้เฮียโกลิเวอร์พูลทุกคนมีปัญหากับลูกเปิด cross มาตลอดออกจังหวะผิดตลอดเดวิดเจมส์เวสเตอร์เวลเวสเตอร์เวลตอนแรกมาเทพไหมโคตรเทพ reflex อย่างดีมากปัดได้ทุกลูกกันได้ทุกอย่างตัวไม่ได้ใหญ่มากแต่เอาตัวมากันอย่างเทพและก็เหมือนเดิมพลาดง่ายๆเจอซี่ดูเด็กโอ้โหอย่างเทพเทพโคตรๆหนึ่งในแบบคนบุคคลในตำนานเหมือนกันที่ได้แชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกอ่ะคนนี้แหละแต่ก็พลาดเหมือนกันเปเป้เรน่าโอ้โหคนนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงโคตรเทพเหมือนกันแต่ก็พลาดง่ายๆเหมือนกันกี่คนน่ะไม่ต้องพูดถึงมินโยเล่แล้วไม่ต้องพูดถึงพี่คนนี้นะครับหล่อโคตรๆคาริอุสเป็นยังไงล่ะมึงอาริสันเป็นคนเดียวเลยเว้ยตั้งแต่กูดูบอลมากี่ปีแล้วอะจะสามสิบปีแล้วอะที่เป็นโกลิเวอร์พูลที่ไว้ใจได้ที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นอาริสันถ้าใครว่านะผมอยากให้แฟนลิเวอร์พูลที่อาวุโสกว่าบอกมันว่ามังเอกสักทีแล้วบอกไอ้สัตว์มึงว่าอาริสันนะมึงไม่รู้หรอกพวกกูทนเหี้ยอะไรกันมาสามสิบปีใช่ไหมไม่ต้องพูดถึงแล้วอาริสันดีอยู่ขอไม่อีกแล้วและเสือกมีเคเลเฮอร์ด้วยนะโคตรเทพเหมือนกัน